เขาคนนี้ลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้นะและคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนที่เราอาจจะห่างหายกันไปนะคะเราอาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอได้พูดคุยกันไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะอยู่ใน status ใดสถานะไหนอาจจะเคยเป็นคนคุยกับคุณมาก่อนหรือเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้มาดูกันนะคะเขาคนนั้นลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะคุณยังมีอิทธิพลต่อใจของเขาหรือไม่หรือว่าเขาเลือกที่จะตัดใจ move on ไปจากคุณแล้วจริงๆนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะแม่หมอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะแม่หมอจะส่งคลิปดีๆมาให้คุณทุกๆวันนะคะเอาละค่ะมาดูกันนะ Energy ของคุณจะตรงกับไพ่กองนี้หรือเปล่านะคะถ้าตรงก็ไปต่อได้เลยนะคะ ใบแรกค่ะ Knight of Wands นะเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณหรืออาจจะมีความโตกว่าก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะเขาคนนั้นกับคุณนะคะอาจจะเคยผ่านการที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาในระดับหนึ่งอาจจะเป็นการเริ่มต้นคุยนะคะปลูกต้นรักกันไปแล้วนะคะคบหาดูใจกันไปแล้วนะมองว่าเป็นคนที่เริ่มต้นรู้จักกันมาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะต่อมา Eight of Swords ค่ะนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์นะคะที่อึดอัดนะคะหรือสับสนนะคะเช่นเขาคนนั้นมามาหายหายอยู่ดีก็หายไปจากคุณนะคะอยู่ดีก็ไม่สามารถติดต่อได้นะมันทำให้คุณเกิดความสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือนะคะมันเป็นการเลิกลาเป็นการตัดจบนะคะเงียบหายไปแบบงงๆนะคะแบบที่คุณแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนเลยนะคะและคุณเองก็ยังสับสนอยู่กับสิ่งเหล่านี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะยังคงรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงเขาหรือยังไม่สามารถ move on จากเขาได้เลยนะและสลับกันนะคะเขาคนนั้นเองนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ยังคงรู้สึกผูกพันเห็นไหมคะผูกมัดกับคุณนะเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะออกมาจากในความสัมพันธ์นี้หรือเขาไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าสมมติเขากลับมาแล้วเนี่ยนะเขาจะกลับมาในสถานะไหนเขาควรจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณกับเขาค่ะไพ่มาเล่าแบบนี้นะต่อมาค่ะ Five of Wands นะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อึดอัดติดขัดกันเช่นเราอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะทัศนคติของเราไปด้วยกันไม่ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะเขามักจะมามาหายหายหรือไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้เต็มที่สถานะความรักของคุณมันไม่สามารถจะเปิดเผยได้ด้วยก็ได้นะคะคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะรวมไปถึงเมถุนตุลกุมด้วยหรือจะเป็นตัวตนของคุณด้วยก็ได้นะคะใบต่อมาค่ะ Ace of Cup ในช่วงเวลาที่เราเหมือนเงียบหายไปจากกันนะคะหรือว่าในช่วงที่มีคุณเนี่ยมองว่าเขารู้สึก in love กับคุณนะเขายังคงรู้สึกรักรู้สึกดีกับคุณนะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราได้รู้จักกันและเราได้รู้จักถึงคำว่ารักแท้จริงๆเรารู้สึกถึงความรักที่เขามอบให้เราเราเองก็รู้สึกถึงความรักนะคะที่แบบเหมือนเรามอบให้แก่กันและกันนะคะนะมันยังคงมีความรักอบอวลนะคะอยู่ในหัวใจอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่เลยหรืออาจจะเป็นของเขาด้วยก็ได้นะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะได้แก่ราศี พิจิกนะคะ ราศีกรกฎและราศีมีนนะคะ ท่านใดก็ตามรู้สึกว่า energy นี้มันตรงกับคุณ สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วตัดใจจากคุณไปแล้วหรือยัง move on ไปจากคุณแล้วหรือยังนะคะ มาดูกันค่ะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวของคุณ ซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ แบบ 100% เต็มไม่ใช่การ random นะคะ สามารถจองคิวส่วนตัวแบบพิมพ์เข้ามาได้เลยเริ่มต้น 259 นะคะ แม่หมอมีแบบเป็นเซตคำถามให้ด้วยนะ คุณจะถามอะไรก็ได้นะคะสำหรับโปรตามใจ หรือจะเป็นโปรรอรักเก่ารอแฟนเก่าโปรสถานะไม่ชัดเจนนะคะ แต่สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเช็คดวงส่วนตัวของคุณแบบ Exclusive ได้คุยกับแม่หมอด้วยนะคะ จะอยู่ที่ 30 นาที 499 ถึง 1 ชั่วโมง 999 ค่ะ ใครที่ต้องการเช็คดวง โดยส่งรูปคนรักคนคุยมาได้ด้วยก็สามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะ เอาล่ะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะ King of Cup นะคะ ตัวตนของเขานะคะ เห็นไหมยังคงถือความรู้สึกอันนี้เอาไว้อยู่นะคะ แม่หมอมองว่าเขายังคงอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ สิ่งต่างๆที่คุณกับเขาเคยทำซึ่งกันและกันนะคะ มันอบอวลอยู่ในใจนะ มันยังคงอยู่ในความรู้สึกนะคะ ยังอยู่ในความสำนึกนะคะ Seven of Wands ค่ะนะ มองว่าเขาพยายามที่จะลืมคุณเหมือนกันนะเพราะเขาเองก็เหน็ดเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แต่การจะลืมคุณมันค่อนข้างยากสำหรับเขานะ หรือเขาพยายามที่จะฝืนตัดใจเดินออกมาอยู่นะคะ ตัวของเขาไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะ เขาอาจจะต้องการพึ่งพาใครบางคนนะคะ อย่างเช่นไปอยู่กับแก๊งเพื่อนนะคะ อยู่กับคนอื่นๆนะคะ เพื่อทำให้จิตใจของเขาเนี่ยนะคะ มันก่อเกิดการลืมๆคุณไปบ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือเป็นกำลังใจเยียวยาจิตใจให้แก่เขานะคะจมูนะคะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย เขายังคงรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงคุณอยู่นะคะนั้นดังนั้นแม่หมอบอกได้เลยนะคะ ว่าเขาคนนี้ยังไม่สามารถตัดใจหรือลืมคุณไปได้จริงๆนะคะท่านใดก็ตามนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า energy นี้มันใช่เป็นพลังงานของคุณนะ แม่หมอฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะนะขอให้เขาคนนั้นนะคะ ยังคงรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงคุณนะ และมีโอกาสที่จะกลับมา หรือมาพัฒนามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ